สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เอาไว้คนใหม่นะครับ อยู่กับพี่โมงคนส่องเลขเนาะ เราอยู่ที่วัดกู้นะครับผม งวดที่แล้วเนี่ย พี่โมงบอกว่าเลขที่พี่โมงหาตรงกุมารเข้านะครับ วันนี้ก็เลยพามา พามาขอโชคขอลาภกับกุมารทับทิมอีกเนี่ย เดี๋ยวพี่โมงก็จะไลฟ์สดกุมารทับทิมนะ แต่ผมเลย เมื่อครั้งที่แล้วมาไหว้อ่ะปู่สำโรง แล้วพี่มีพี่นะ เอฟ ซี เราคือพี่
ยา อภิญญา
อภิญญาบอกว่า สวัสดีครับพี่อภิญญาบอกว่า ปู่สำโรงเนี่ยจะต้องบูชาด้วยลิโพแล้วก็เอาเลขฝาลิโพไปเสี่ยงโชควันนี้เราเอาเตรียมลิโพมานะครับเดี๋ยวนี้เราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เลขของปู่สำโรงกับเลขของกุมารทับทิมจะเป็นไงเอ้ยวันนี้เราเอา
เอาลิโพ
ของเล่นมาให้
ของเล่น รถรถรถ
น้องเอารถมาให้น้อง
ตามที่ เอฟ ซี บอก
ทับทิมด้วยเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้ปู่สำโรงจะให้เลขอะไรเราแล้วก็น้องทับทิมจะให้เลขเรากันไปเลยนะครับ นี่นะครับปู่สำโรง ศาลเจ้าพ่อสำโรงเนาะวันนี้ก็ตามที่ อ่าพี่ ตามที่พี่อภิญญาแนะนำเราบอกว่าให้ให้ลิโพไหว้วันนี้เราเลยเอาลิโพมาไหว้ปู่แล้วเราก็จะ ขอเลขจากฝาลิโพเนาะว่าจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราไปดูในฝานะครับ จุดธูปบูชาปู่สำโรงเนาะ เดี๋ยวเราบูชาปู่สำโรงนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ลูกมา ไหว้ปู่เป็นครั้งที่สองนะครับวันนี้ลูกเอาน้ำแดงกับลิโพมาให้ปู่เนาะเดี๋ยวลูกจะขอเลขจากใต้ฝาลิโพเนาะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วนะครับซื้องวดนี้เนาะก็ซื้อทั้งลาวทั้งไทยนะก็ขอให้เลขได้เข้าแล้วก็ให้ทุกคนได้มีเงิน ในเทศกาลปีใหม่อย่างนี้นะครับปู่นะสาธุนะเราบอกป่าปู่แล้วนะครับ ทำแล้วปู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดถวายลิโพปู่แล้วนะปู่ถวายลิโพแล้วนะ พี่โมงดูเลขไหม กำลังกำลังจะเปิดฝาลิโพมาดูเร็ว เดี๋ยวเรารอพี่โมงก่อนเนาะ จุดธูปบูชาปู่แล้วถวายน้ำแดงแล้วกำลังจะเปิดลิโพถวายลิโพแล้ว
เปิดยัง
กำลังจะเปิดอ่า อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดลิโพกันนะครับ
อันนี้พี่เอสกำลังจะเปิดฝาลิโพท่านผู้ชม
เอาแล้ว
วันนี้มาให้สองที่เลยนะปู่สำโรงด้วย
อ่ะปู่ เลขของฝาลิโพ
เลขอะไร
ฮะ
เลขอะไร
ดูก่อน เขามีคำ
สาธุสาธุ ปู่สำโรง
เขาเขาเขียนว่ามั่นใจคุณทำได้
มั่นใจคุณทำได้
สี่ศูนย์สอง
ไหนมาดู จะเห็นไหมนะอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างๆฝาลิโพ
มั่นใจว่าคุณทำได้
เออแล้วก็สี่ศูนย์สองอ่า ปู่สำโรงให้สี่ศูนย์สองนะครับ
นี่นะทุกคน สี่ศูนย์สองนะครับตอนนี้เป็นสี่ศูนย์สอง
ใช่ ใช่
โอเค
ก็สี่ศูนย์สองนะครับ ชัดเจนเนาะ สี่ศูนย์สอง
เดี๋ยวเราพาไปนู่นเนาะพี่เอส
เดี๋ยวไป
ไปดูปู่สมอ่าไปดู
เดี๋ยวเราไปเอาเอาเอารถไปให้น้องทับทิมกัน
กุมาร ใช่ เรามาเอาของมาให้เนาะ
โอเค ที่นี่ จุดนี้ฮะขอขอเลขเดียวเลยพอละ
ใช่เดี๋ยวเราไปไหว้กุมารทับทิมกันท่านผู้ชม
ใช่
เดี๋ยวไปดูซิว่าจะมีเสียงตามคำล่ำลือไหมวันนี้นะครับ
ใช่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 
ไปดูกัน
ไป
เข้าไปได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้มาไลฟ์
นะครับได้เลขจากปู่แล้วสาธุปู่ให้โชคนะครับปู่ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไป ขอโชคกับน้องกุมารทับทิมเนาะซึ่งงวดที่แล้วนี่ เลขเข้าเนาะครับ เลขเข้าจากที่พี่มงไลฟ์สดเนาะ นี่
เขาบอกว่าน้องกุมารบอกเลขห้าห้าเจ็ดห้าแปดที่บอก
อืม
ตอนที่ผ่านมา
ใช่ใช่ใช่ เอาละเดี๋ยวเรา ทำการ จุดธูปบูชาน้องเนาะ บอกกล่าวน้องดีกว่าเนาะ บอกกล่าวน้องนะบอกกล่าวน้องว่าน่ะพี่ๆได้มาอีกหนึ่งครั้ง ครั้งนี้ก็ขอ ขอเลขให้พี่ๆหน่อยนะอย่างนี้ป่ะ
ใช่
<coughs> แล้วก็พี่
วันนี้มาไหว้น้องทับทิมนะทุกคนนะครับ
แล้วก็พี่ๆได้นำรถมาให้สองสีเลยสีแจ่มมากเลย
เดี๋ยวพี่เอสคิดจะเออให้น้องใช่ไหม
นี่ วันนี้ก็เอารถสีพี่มงสีส้มหรืออะไร สีเขียวกับสีส้ม เดี๋ยวเตรียมจะให้น้องเนาะเดี๋ยวเราจุดธูปก่อนเดี๋ยวเราจุดธูปก่อนนะจุดธูปบอกกล่าวน้องก่อน เรามีดอกไม้น้ำแดงมีส้มมาให้ด้วยพี่ เดี๋ยวผมจะเอาส้มวางไว้ที่พานเนาะเผื่อพี่มงจะมีเลขมงคลมา
ชมตรงนั้นนะตอนนั้นที่เราได้เลขกันอยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงตรงนั้นนะที่พวงมาลัยเขาคล้องอยู่
อืมอืม
เป็นเลขห้าแปดตรงนั้นเลย เดี๋ยวดูวันนี้เนาะ เฮ้ย นี่ยังไม่ได้ขอเลยเห็นแล้วอะ
เดี๋ยวไหว้ก่อนกลับไปไหว้ไหว้น้องก่อน วันนี้พี่โมมีส้ม
ตรงไหนอะ เฮ้ยไม่ขึ้นให้เห็นนะตรงไหนวะเนี่ยเห็นเลยเมื่อกี้เนี่ย
พี่โมมีส้มมาให้อ่ะเดี๋ยวพี่โมเปิด เปิดน้ำแดงให้น้องนะ เดี๋ยวผมจุดธูปให้
เห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนสังเกตดีๆนะ ทุกคนอันนี้ออกให้ให้เขาไปนะ
เออ อุ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
มาแล้วเฮ้ยของจริงว่ะเฮ้ย
ได้ยินได้ยินเสียงแล้ว
เฮ้ยมาเลย เฮ้ยทุกคนผมได้ยินเสียงแล้วนะตอนนี้นะ
อ่า นี่นี่นี่ดอกไม้เรา
เฮ้ย เฮ้ยแปลกมากทุกคนได้ยินเสียงจริงของจริงเลย
ใช่ใช่ใช่ขนลุกแล้ว
เฮ้ยจริงด้วยขนลุกเลยอะทุกคน
นี่
เฮ้ย
ชัด มาแล้ว
เฮ้ยเสียงกระดิ่งจริงเว้ยเมื่อกี้เนี้ย
ใช่ใช่ใช่อ่ะมาว่ารีบว่าเดี๋ยวจะให้จะให้จะได้ให้รถน้อง น้องมาแล้วน้องมาแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยท่านผู้ชมได้ยินจริงๆนะจริงๆท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใช่ขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเกลียวแล้ว
เฮ้ย
เออ
มีคนลุก
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ได้ยินไหมได้ยินไหม อืม ชัดเลย
น้ำแดงอะ
น้ำแดงก็นี่ไงเดี๋ยวไหว้ก่อนดิค่อยเปิด
เปิดก่อนเดี๋ยวค่อยไหว้
เออแต่ บอกน้องบอกน้อง
ของจริงท่านผู้ชม มาคราวนั้นไม่ได้ยินนะ มาคราวนี้ได้ยิน ไหนอะรถอะ
บอกน้องก่อนที่เดี๋ยวค่อยหยิบรถให้น้องเออวางไว้พานเลย
เนี่ย
เออนั่นแหละ วางข้างบนส้มเลยก็ได้ นี่วันนี้เรามีรถให้น้องเนาะ
มา
เอาบอกกล่าวสาธุ
สาธุสาธุวันนี้ คนส่องเลขกระเป๋าเอ็กคนใหม่มาขอโชคขอลาภให้กับเอฟ
พี่มงพี่มงกับพี่เอสมาหาน้อง
ซีนะ นะมาหาน้องทับทิม
เอารถมาให้เอาส้มมาให้เอาดอกไม้มาให้น้ำแดงมาให้
มาถวายมาไหว้
เออ
เนาะ ไม่ดึกมากแต่น่ากลัว
ใช่ใช่ก็
โอเคเดี๋ยวเราพูดให้จบก่อนนะครับก็วันนี้เราทั้งสองคนเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทางบ้านมาขอโชคขอลาภน้องทับทิมนะขอโชคขอลาภให้พี่ๆไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อรอบที่ผ่านมาก็ขอขอบคุณหลายๆคนที่อาจจะได้รับโชคกับน้องทับทิมก็เป็นได้นะทุกคนแต่บางคนอาจจะไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เชื่อใจเนาะแต่วันนี้น้องทับทิมให้โชคให้กับพวกพี่ๆหน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมสร้างปาฏิหาริย์ให้พวกพี่ได้เห็นด้วยนะสาธุ ปังๆสามตัวตรงเด้อ ถวายน้ำแดงด้วยนะทุกคน มีส้มน้ำแดง รถของเล่นสองคัน
สองคัน
เนาะมีเลขไหม
มาปักนี้อนุจะได้วางธูปมงคลจะได้จุด มาให้น้อง
มีก็มีคนมาไหว้อยู่นะทุกคน
จะจุดไหมเทพมงคล
จุดสิจุดไว้หนึ่งตัว
จุดไปเลยอ่ะจุดไปเลยอ่ะกดกดกดนู่น จุดไปเลย
ท่านผู้ชมผมเอาเลขธูปมงคลมาด้วยนะนี่ ก็จุดเลยนะ
ครับวันนี้ เอารถมาให้น้องด้วยสีแจ่มมากสีส้มกับสีเขียว แล้วพี่มงกำลังจุดธูปเลขมงคลอยู่นะครับ
ขอสามตัวนะน้องทับทิมนะ โอ้ยปวดคอ ปวดคอจริงนะ
อืม อืม
อืม ได้ยินเสียงกระดิ่งจ้ะ
ได้ยินเสียงเหมือนกระพวน
เออได้ยินของจริงเลยนะ
ใช่ใช่ได้ยินเสียงกระพวน
ท่านผู้ชมได้ได้ยินไหม เราได้ยินแล้วนะ
ได้ยินแล้ว มีคนมาดูเราแปดสิบเอ็ดคนแล้วขอบคุณมากนะแปดสิบเอ็ดคนนะครับ ตอนนี้พี่มงกำลังจุดธูปเลขมงคลอยู่
อุ้ย เอ๊ะ
อะไร
ลน ไม่เป็นไรเนาะ อาจจะลงล่างก็ได้ท่านผู้ชมนะ สาธุสาธุ ขอโชคขอลาภน้องกุมารทับทิมขอให้เป็นเลขสามตัวตรงเด้อสาธุสาธุปังๆนะน้องนะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ได้ยินเสียงแล้ว กดแน่นๆกดแน่นๆหรือจะปักที่ส้ม
ส้มดีกว่าไหม
ได้ได้ได้เอาเลย
ขอไว้ที่ส้มแล้วกันหึ
กระพวน
หึได้ยินเสียงคน
ใช่เหรอ
เออ เสียงหัวเราะเลยอะ
เออ ได้ยินไหมเพื่อนๆได้ยินไหมครับ
เฮ้ยจริงๆเอ็ดเงียบเงียบ
วันนี้เราจะเงียบนะอ๋อเราที่เราคุยกันเราเราจะเงียบ
เมื่อกี้ท่านผู้ชมตอนที่พี่เอสพูดขึ้นนะ เมื่อกี้ได้ยินจริงนะ
วันนี้ในรถเราคุยว่าไงวันนี้เราจะเงียบที่สุดใช่ไหม
สวัสดีคุณสายสินครับสวัสดีครับแอดเงียบได้น้องกำลังมาหัวเราะ ครับผม อองถามว่าเอารถอะไรมาให้
ไม่ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ เราจะพยายามเงียบที่สุดนะวันนี้ อองอยากได้เลขที่รถเหรอเดี๋ยว ขอน้องดูได้ไหม
ขอบคุณครับผมขอบคุณเดี๋ยวฟังเสียงนะทุกคนฟังเสียงนะเมื่อกี้ผมเริ่มได้ยินแล้วนะเริ่มมาแล้วนะทุกคน
รถไม่มีเลขออง
ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์ไปหน่อย
ไม่มีเลข
ครับผมต้องขออภัยนะท่านผู้ชมถ้าคอมเมนต์มาตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้อ่านนะทุกคนเนาะแต่คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพยายามเงียบๆก่อนนะ หกเก้า
ตรงไหน
อยู่ที่หน้าน้องเลย หกเก้า
เฮ้ย
อืม
พี่มองเห็นหกเก้าที่หน้าน้อง
มาฝั่งนี้ เนี่ยเลขหก ตรงนี้เลขหกแล้วมันจะเป็นเงาเงาตรงนี้เลขเก้า
เห็นตอนนี้เห็นเก้าเห็นที่แก้มสองฝั่ง
อ่าฝั่งนี้หก
แต่ถ้าผมเห็นแก้มสองฝั่งเห็นฝั่งหนึ่งเป็นเก้าฝั่งหนึ่งเป็นสอง
อืม
เนี่ยฝั่งนี้เก้าใช่ไหม
อืม
แล้วฝั่งนู้นนะสอง
ก็รอบรอบที่ผ่านมาเนาะเราเห็นตรงนี้นะทุกคนนี่นี่ตรงหัวครับตรงนี้นะครับเป็นห้าแปดนะครับ นะครับ ก็ งวดนี้ก็อาจจะได้รับโชคนะครับก็เดี๋ยวลองฟังกันดูท่านผู้ชมเดี๋ยวเราท่านผู้ชมลองตีเลขกันก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้เรากับผมกับบ่าวเอกคนใหม่ก็พยายาม ส่อง
เงียบเราพยายามเงียบ
อ่าส่องเลขที่หน้าที่ตัวน้องอะไรเงี้ยท่านผู้ชมก็จะพยายามเงียบก่อนเนาะเราก็จะหาเลขก่อนนะครับ
เหมือนได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนพูดเสียงเด็กร้อง
เออ มาลองดูกลางคืน กลางคืนจะเห็นเป็นเลขอะไรทุกคน เผื่อกลางวันกับกลางคืนไม่เหมือนกันนะทุกคนเนาะ
เหมือนเลขสามเลยเนาะ
ตัวใหญ่ๆอะ
เออ
น้องดำๆมาเลยอะ
ใช่ใช่ เหมือนไหม
ใช่นะ
ดำๆเหมือนเลขสาม
ใช่นะ ตัวนี้นะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
อืมใช่
สามศูนย์ป่ะ
เหมือนเก้าสามตัวบนเป็นเลขเก้าเออ
ตัวนี้เป็นเก้าเหรอ เนี่ยตัวนี้
เก้าเออนั่นแหละเก้า
เก้าสาม
ใช่เหมือนเก้าสามนะ
เอองเงาคล้ายๆเนาะ
เหมือนเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ตรงนี้มันวงวงคล้ายๆเลขศูนย์กันนะเนี่ย
เหรอเก้าสามศูนย์เหรอ
เออ น่าจะนะ
เหมือนไหมเหมือนนะ
เหมือน
เหมือนเหมือนถ้าถ้าถ้าผมให้ผมก็จะให้เก้าสามมาแหละแต่เดี๋ยวดูเดี๋ยวเราจะดูเลขศูนย์ว่าเห็นไหม
เดี๋ยวนะ ลือของเขาซะละ เผื่อเห็นเลขเนาะถ้าไม่เห็นก็แล้วไปทุกคน
อุ้ยเก้าสามชัดเลย โอ้ ผม ผมถ่ายเองไม่ชัดผมถ่ายจากกล้องพี่ดีกว่าพี่เข้ามาหน่อย
เฮ้ย
ชัดมากเลยเนาะ นี่ เก้าสามต้องถ่ายจากกล้องพี่ถึงจะชัด
อุ้ยตัวดำปีเลยอะเอ็ด
โอ้ เก้าสาม ไม่ศูนย์ก็หนึ่งเปล่า
ไม่แน่ใจ
ตัวสุดท้ายอะแต่เก้าสามมาชัดแต่อีกตัวไม่
ไม่แต่แต่เลขสามมันก็อยู่ตรงนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
นี่เลขเก้า
ได้เก้าเก้าสามชัด
นี่สามแต่ตัวเนี้ยเหมือนเหมือนศูนย์อยู่นะนี่ตัวนี้อุ้ย
เออ อืม เดี๋ยวลองดูมานะใครใครเห็นเป็นเลขอะไรเดี๋ยว เออแต่ถ้ากล้องผมไม่ชัดเลยว่ะพี่
เฮ้ยเสียงอะไรวะเอ็ด เฮ้ย เฮ้ยมีอะไรเดิน
ไปดูสิ
เฮ้ยมันแวบเหมือนขาคนเลย
จริงอ่ะไปเลยไปดู
เออเอ็ดไปดูเดี๋ยวดูดูฝั่งนี้ เฮ้ยจริงๆขาขาวๆริมตรงนู้นนะริมริมสุดเลยอะเฮ้ยขนลุกเลยอะ
ดูฝั่ง ไหน
เฮ้ย
ไปดูไหมหรือยังไง
เฮ้ยขนลุกเลยขนขาลุกหมดเลย
หรือ หรือ หรือน้องเดิน น้องเล่นอยู่เปล่า
เฮ้ยจริงๆนะเอ็ดกูไม่ได้โกหกนะ กูเห็นจริงนะเมื่อกี้แวบเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ เห็นมีใครเห็นบ้างไหมครับ
ไม่ทันกล้องไม่ทัน กูหันไปก่อนเมื่อกี้เนี่ยแวบเลยเป็นขาคนจริงๆเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อเข้าไปดูสิไปไปเข้าไปเลย
ฮะ เฮ้ยท่านผู้ชม
ตรงนั้นมีน้องอีกเปล่ามีน้องอีกอีกองค์เปล่า
มี
อ๋อ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เห็นเหมือนขาคนเดินเลยนะ ท่านผู้ชมอยู่มุมสุดนู้นนะมุมสุดตรงนู้นนะ เมื่อกี้เห็นแวบเลยทุกคน
พี่โมบอกเห็นขาเหมือนขาคน
เฮ้ยจริงๆเห็นเหมือนขาขาวๆเลยขาขาวเลยอะ เดินแวบเลยอะทุกคน
พี่โมกำลังเข้าไปดูขาน้องเหรอ
เฮ้ย จริงนะทุกคนนะผมไม่ได้โกหกเลยนะ เมื่อกี้ผมเห็นขาคนเดินนี่แหละแล้วตรงนี้เลยนี่จริง เนี่ยตรงนี้เลยทุกคนนี่ตรงนี้ เป็นขาคนเดินออกไปตรงนี้เลย
เห็นตรงนั้นก็มีกุมารอยู่หลายองค์อยู่นะ
มี
เนี่ย
นี่ไงกุมารนะ
ใช่มีอยู่หลายองค์อยู่
อุ้ยจริงนะเมื่อกี้ผมเห็นขาคนเดินตรงผ่านมาตรงเนี้ยเนี่ย เพราะว่าเห็นหันกลับมาพอดีขามัน
อืม
คนแวบเดินตัดออกมาทางนี้ทุกคน
เลขธูปออกแล้วนะครับ ห้าหกสี่ ผมเห็นเลขตรงนี้นะครับนี่ เหมือนกับเลข สองห้าไหม หรือเก้าห้า นี่นะครับนี่มีเลขห้า เก้าห้า
น้องทับทิมอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับ
สีทอง
ส่งเสียงหน่อยครับผม วันนี้ พา เอฟ ซี มาขอโชคขอลาภนะทุกคน
นะเห็นเหมือนเลข
ขอน้องทับทิมให้โชคให้ลาภนะวันนี้เนาะ น้องทับทิมอยู่ไหมดู ลงมา
แล้วผมก็เห็นใช่ปิดไฟปิดไฟพี่นี่
เห็นเลข
เออ
แปดห้าใกล้เก้าห้า
ใช่ไหม
เก้าห้า
เก้าห้าไหม
เหมือนศูนย์ห้าเก้าห้า
อืม
ก็ไม่เห็นแล้วสิถ้ามืดเนี่ย
เราเปิดอ่ะ
ไฟนึงขึ้นมาเนี่ย
อ่ะ
ไม่เห็นเลย
เอาไฟพี่ก็ได้เอา ไฟพี่จะจ้าไปหน่อยป่ะ อืมถ้าไฟพี่จะจ้าไปเลย แต่ถ้ากล้องพี่เห็นก็โอเคกล้องผมถ่ายแล้ว
ทุกคน เลขนี้เลขอะไรทุกคนเลขอะไรครับ ได้ยินเสียงไหมทุกคน ได้ยินเสียงไหม เสียงเงียบเหรอ ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ เห็นเลขไหมทุกคน นะครับเลขนี้เนาะ ไปด้วยนะ นะครับฟังเสียงน้องทับทิมไปด้วยแล้วก็สังเกต ไปด้วยแล้วกันเนาะ สังเกตเสียงฟังเสียงไปด้วยแล้วกันเนาะ เอ๊ะตรงเอางี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมบอกเลขก่อนเนาะเดี๋ยวจะบอกว่าเสียงดังเนาะทุกคน ตรงน้องทับทิมเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมเห็นแค่หกกับเก้าใช่ไหมตอนนี้เป็นเลขหกทุกคนหก นะครับอุ้ย ตรงนี้เป็นเลขเก้านะครับ แล้วตรงนี้เป็นเลขสาม หก เก้าสามหรือหกสามเก้าอ่ะ อยู่ที่หน้าเนี่ยตรงเนี้ย นี่เลขหกนะครับแล้วตรงนี้มันเป็นเงาเลขเก้านะครับ แล้วตรงนี้เลขสาม หกสามเก้าในนั้นเห็นไหม
เห็น
เห็นเยอะ
สามกับเก้าเห็น
หกไหมเนี่ยหกเรื่องนี้ชัดๆนะ
จะ
ได้ยินเสียงกระดิ่ง
ได้ยินเหมือนเราเลย
เออนี่
ครับก็ตัดเลขที่อ่าวัดกู้เนาะ ก็ก็ได้เลขสองจุดนะคือจุดของตรง อ่า เจ้าพ่อสำโรงกับน้องทับทิมเนาะก็เดี๋ยวผมจะส่งให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขของ ที่วัดกู้แห่งนี้เนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของงวดวันที่สามสิบเนาะงวดก่อนปีใหม่เลยนะครับ ขอขอให้ทุกท่านได้รับโชค ในเทศกาลปีใหม่นี้เนาะมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนนะครับก็อวยพรปีใหม่ไปเลยนะครับผมก็ขอบคุณที่รับติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับ ช่องเอาคนใหม่ช่องคนส่องเลขแล้วก็ช่องหมอดูออกนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้รับโชคนะครับผมโชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ